พามาชมรถแต่งนะคะ เจ้า MU-X ตัวใหม่ล่าสุด Elegant My Body 2025 ค่ะ สีดำด้านหลังนะคะหล่อดุคุมโทนแบบนี้นะคะ ราคา 1,419,000 บาทนะคะสำหรับเจ้า MU-X Elegant ตัวใหม่ล่าสุดค่ะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเลพาดูนะคันนี้นะคะ โหลดจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบใครที่อยากจะโหลดนะคะ ตัวรถของ MU-X เนาะต้องใส่โช้คด้วยนะ ถ้าไม่ใส่โช้คนะคะ โหลดไม่ได้นะคะ รับน้ำหนักกันไม่ไหวเนาะคันนี้นะคะก็เป็น My Body ตัวใหม่นะคะ ไฟหน้าเป็นแบบใหม่เรียบร้อยนะคะโปรเจคเตอร์เป็นแบบดีไซน์แบบเป็น braid เนาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวกันชนนะคะก็จะเป็น Fighter Jet นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก LED นะคะ ดีไซน์เป็นแบบ Air Curtain แบบนี้นะคะ ลักษณะตัวรถเนี่ยเลยเคยรีวิวไปบ้างแล้วเนาะตัวล้อค่ะ มาดูงานตัวล้อนิดนึงนะคะ ตัวล้อนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นงานตัวเขาเรียกว่าแกน Y ค่ะ เป็นทรงแกน Y ซึ่งสเต็ปล้อเนี่ยลูกค้าเขาเลือกสีมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะเป็นยางงาน Nitto SD นะคะ แบบนี้เนาะ265 60 ค่ะ โหลดสเต็ปหน้า 1 ครึ่งหลัง 2 นิ้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูตัวโช้คสักนิดนึงค่ะ ตัวเกรดโช้คนะคะ เป็นโช้ค Profender ค่ะ ด้านหน้าเป็น Queen Series แล้วก็ด้านหลังเป็น Piggyback Sub Tank นะคะ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกอยากได้ปรับระดับแบบไหนก็คือแจ้งได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นสเต็ปโหลดที่เราทำกันก็คือหน้า 1 ครึ่งหลัง 2 ค่ะ เดี๋ยวเลยพาดูด้านหลังค่ะ ตัวโช้คเราจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ โอเค ใส่โช้คแล้วเรียบร้อยค่ะ จัดทรงให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูภายในสักนิดนึงค่ะ ภายในเลยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะ แต่ก็ให้ดูค่ะตอนที่ปูพรมแล้วนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ตัวพรมลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ หน้าจอ 9 นิ้วค่ะ แอร์ออโต้อิสระความเย็นเนาะ พวงมาลัย multifunction นะคะ แบบใหม่ตัวเบาะเป็นเบาะแบบใหม่ด้วยระบายความร้อน Coolmax นะคะ สีเป็น Truffle Brown แบบนี้นะคะ ดีไซน์ใหม่ Elegant เนี่ยฝั่งคนผู้โดยสารจะยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะ โอเค วันนี้คร่าวๆก่อนฝนตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเดย์จะพาดูรีวิวรอบคันอีกสักรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ